โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมในรายการ Free Game Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ผมจะมาสอนลงเซฟเกมรีบอร์นนะครับ นี่ครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปก่อนหนึ่งเข้าไปก่อน เข้าแล้วก็ออกได้เลยนะครับ เข้าแล้วก็ออกได้เลย แบตผมมันเหลือน้อยนะครับ ผมก็เลยรีบมาอัด แล้วก็ให้ทุกคนนะครับโหลดที่ใต้ลิงก์ของผมไปนะครับ นี่ครับ พอโหลดแล้วมันจะได้เป็นแฟ้มอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ข้างล่างนะครับ นะครับ ให้คุณแตกไฟล์นี้ก่อนเลยนะครับ แตกไฟล์ไปนะครับ มันก็จะได้ไฟล์นี้ แล้วก็ให้คุณเข้ามาแล้วก็คัดลอก แล้วก็ย้ายไปที่ Save Data แล้วก็วางนะครับ ผมก็จะลงให้ดู ได้แล้วครับ แล้วเราก็จะเข้าไปดูกัน ของผมก็ได้ตัวไม่กี่ตัวเองนะครับ ผมก็เลยลงเซฟเล่น กว่าจะเคลียร์หมดก็นานนะ เราจะมาดูนะครับ ดูจากของก่อนเลย เต็มชัวร์นะครับ ได้ครบทุกตัวเลยนะครับ ลงเซฟเกมแล้ว นะครับ ได้ทุกตัวเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ช่วยก็ได้เยอะ ได้ครบเลยนะครับ มาครับ ครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนลงเซฟนะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ